อ่าแคลเซียมปัจจุบันมีอยู่สองตัวให้เราเลือกใช้คือแคลเซียมไนเตรตแคลเซียมไนเตรตคือ สิบห้าศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมฮะ สิบห้าศูนย์ศูนย์ ก็คือมี N อยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในกระสอบนี้จะมีแคลเซียมอยู่ ยี่สิบหก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อีกหลายบริษัทจะเป็นเป็นแคลเซียมแคลเซียมตัวนี้จะพูดง่ายๆพูดตรงๆเลยมันเป็นแคลเซียมที่ถูกดึงไปใช้ยากมาก แคลเซียมที่ดีและมีประโยชน์จริงๆใช้แล้วได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือแคลเซียมไนเตรตเท่านั้นส่วนแคลเซียมที่มาจากปูนจากเปลือกหอยจาก หินนี่ก็คือแคลเซียม นะฮะนี่คือแคลเซียมเหมือนกัน พวกนี้จะปลดปล่อยได้ก็ต่อเมื่อ บอกแล้วใช้อะไรในการย่อยฮะ อ่าแต่พวกเราไม่รู้บาปเป็นคนบาปหนัก พยายามฉีดแต่ยาฆ่าแมลงกับยาลาไม่รู้จะฉีดให้มันเป็นอะไรนะเพราะฉะนั้นแต่แคลเซียมตัวนี้ก็คือจะปลดปล่อยช้าคุณสมบัติของของตัวนี้มันจะมีแคลเซียมแคลเซียมสามห้าสามหกแล้วซิลิคอนยี่สิบห้ามีแมกอีกสองภาพรวมๆภาพรวมๆทุกบริษัทจะมีแบบนี้เลยเพราะแหล่งมันมา แหล่งเดียวกันนะฮะ จะเป็นแบบนี้แล้วก็ใครจะไปขายก็ไปไปตั้งชื่ออีกอันหนึ่งก็แคลเซียมตัวนี้ก็คือจริงๆคุณสมบัติการใส่ตัวนี้ก็คือปรับ พี เอช ดินขึ้นมาเท่านั้นเอง นะส่วนแคลเซียมถ้าคุณจะไปคิดหวังประโยชน์จากเขาเนี่ยน้อยมาก แต่คุณสมบัติคือปรับดินขึ้นมาได้เยอะนะฮะ ปรับดินให้มันเป็นกลางได้เยอะเพราะนั้นเมื่อปรับดินแคลเซียมสามสิบห้าไอ้พวกซิลิคอนเนี่ยพอปรับขึ้นมาได้ปุ๊บเนี่ย ดินเริ่มไม่เป็นกรดปุ๊บมันก็ปลดปล่อยธาตุอาหารได้เยอะแค่นั้นนะถ้าจะหวังแคลเซียมจริงๆต้องใช้ สิบห้าถึงศูนย์ มีเองแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กินเร็วหมดเร็วฮะไม่ซีเรียสครับทีนี้ขอย้ำแคลเซียม สิบห้าถึงศูนย์ ให้คุณซื้อแคลเซียม สิบห้าถึงศูนย์ ในท้องตลาดมันมีอยู่สองตัวสองตัวนะ เคยสังเกตไหมฮะ มีอะไรกับอะไรฮะ โอเค สีอะไรอร่อยกว่ากันครับคุณลุง อ่าใช้เป็นเลย สีขาวไม่แนะนำทำไมไม่แนะนำ ไม่มีโบรอน นะ ไม่มีโบรอนเดียวเมื่อกี้เราคุยกันแล้วแคลเซียมแคลเซียมมันหูหนวกโบรอนมันตาเอ่อขาหักประมาณนั้นมันจะต้องไปด้วยกันเราต้องจูงเพราะนั้น สิบห้าจุดศูนย์ ที่เราใช้ก็คือไปดูข้างกระสอบเลยฮะมันจะเขียนในตะบอในดิบในตะบอจะเป็นเม็ดเหลืองๆนะฮะส่วนที่ไม่ลงระบุในตะบอคือเม็ดสีขาวนั้นคือแคลเซียมอย่างเดียว นะฮะขาดทุนนะฮะกระสอบราคาเท่ากันเพราะนั้นแล้วมันทำงานไม่ได้ด้วยทำงานได้แต่มันทำงานแบบคนละทิศคนละทางเราจะเอาไหมล่ะ เออ เราต้องให้เป็นทิศทางเดียวกันเป็นกลุ่มก้อนให้มันเสร็จเป็นอย่างๆนะฮะ เนี่ยเคล็ดลับบางคนก็ไม่รู้พอบอกเอ้ยสิบห้าศูนย์กูก็ไปซื้อกันก็มึงบอกสิบห้าศูนย์ นะฮะ บริษัทเขาก็ไม่บอกเรา แต่ถ้าทำมาให้เราสับสนชีวิตอย่างนั้นแหละเออ เพราะนั้นเราผู้บริโภคก็ต้องเลือกฮะต้องเลือกนะ ก็ลองดูฮะอยากสนใจสนใจตัวไหนอยากถามว่ามันมีข้อจำกัดมี limit อะไรก็เอ่ยชื่อมาแต่พยายาม บายบายกันนิดนะ อ่ะคำถามต่อไปเชิญฮะ
อะโทนิกครับอะโทนิกใช้ได้ตลอดไหม
ไนโตรฟิโนเลต อะโทนิกคือไนโตไนโตรฟีโนเลตหรือนูกัวนูกัวโตเลต จริงๆอ่ะมันนูกัวโตเลตแต่เรา ปากคนมันยังไงไม่รู้นูกัวนูกัวนูกัวมันเลยเป็นไนโตนะฮะมันคือจริงๆจริงๆขอขอพูดคำคำเดิมคืออะโทนิกคือไนโตรฟีโนเลต อ่าตัวนี้จะไปทำงาน หลักเลยมันจะทำไปทำงานเพื่อ ไปกระตุ้นออกซินให้ทำงาน ตัวนี้จะทำงานโดยการดึง ไนโตรเจนดึงอะไรก็ตาม ที่มันฉวยได้มันดึงเข้ามาหมดเลย เกี่ยวกับการเจริญเติบโตอย่างเดียว ฉีดไปเรื่อยมันโตไปเรื่อยฉีดไปเรื่อยมันโตไปเรื่อยแค่นั้นนี่คือหน้าที่ของ ไนโตรฟีโนเลต นะฮะ เป็นสารเร่งการเจริญเติบโตแบบไม่หยุดยั้งนะเมื่อเราฉีดเข้าไปแล้วมันสั่งออกซินให้ให้ไปทาง เจริญเติบโตได้ นะเพราะนั้นแต่ด้วยราคา กับปริมาณการใช้ ต้องยอมมัน คุณใช้สูงสุดได้แค่ร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยอย่าฝืนใช้นะถ้าคุณใช้สองร้อยคุณเจ๊งแน่นอน เพราะราคามันถูกไป แพงแพง นะทีนี้ ตัวตัวไนโตรฟีโนเลตผมขอพูดไนโตรฟีเนาะไม่ไม่ไม่เอ่ยชื่อการค้าดีกว่าไนโตรฟีนี้ หางแย้เหมาะมาก หางแย้ไหม้แล้วครึ่งหนึ่งหรือหนึ่งในสามเหมาะมากๆในการกระตุ้น แต่ช่วงนี้ไม่แนะนำให้ใส่ไซโตไคนินนะ เดี๋ยวเซลล์มันจะหลุด หางแย้ไหม้ครึ่งหนึ่งคุณฉีดได้เลยจนถึงระยะไข่ไก่เบอร์โต สังเกตเลยฮะ บ้านใครรวยฉีดต่อไป จนถึงไข่ห่านได้เลยคุณจะไม่เห็นความแตกต่างอะไรเลยพอหลุดไข่ไก่เบอร์โตไปแล้วเพราะฉะนั้นสมควรฉีดนะฮะ ไม่สมควรแล้ว คุณค่าอาหารมันไม่พอแล้วถ้าเราใช้สองร้อยเห็น แต่ ถังละเท่าไหร่ทีนี้มันไม่คุ้มละเพราะนั้นแนะนำ แนะนำให้ฉีด หางแย้จนถึงระยะไข่ไก่ต้องหยุดละที่เหลือต้องเปลี่ยนละเก็บไว้ใช้ปีหน้าได้เลย นะเพราะเรายื้อต่อไปต้นทุนเราสูงแล้วไม่ไม่ ไม่คุ้มต้นทุนการผลิตมากกว่านะ อ่ะ โอเคครับผม
ครับในหลังจากจะจบฤดูกาลแล้วเนาะ การโกงใบเพื่อไปทำใบพี่เลี้ยงในฤดูกาลถัดไปเนี่ยครับ มันควรดึงในระยะไหนถึงจะดีที่สุดแล้วไม่มีผลต่อลูกของฤดูกาลนี้ เนาะครับ
โอเค เราคุยกันแล้วว่าลูกหยุดโตที่กี่วันฮะ เก้าสิบวัน เก้าสิบวันต้นไม้สร้างฮอร์โมนอะไรฮะ โอเค ทำให้ตัวเองชราแก่ เราดึงได้ไหมตอนนี้ ถูก อีกคนจะอีกคนนึงทำให้ตัวเองแก่อีกคนจะเกิดมันไม่ใช่มันย้อนแย้งเพราะนั้นดึงต้องดึงก่อนเก้าสิบวันก็คือช่วงเจ็ดสิบวันเจ็ดสิบวันหกสิบวันสร้างเมล็ด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าวันเมล็ดเต็มดึงตอนนั้นเลยนะส่งต่อเลยเพราะถ้ามีเมล็ดเรามึงแตกเท่าไหร่ลูกไม่ร่วงเห็นไหมฮะ อ่ะมันมีจังหวะนะไม่ใช่ว่าโอ้ยพอเก้าสิบวันแล้วฉันจะดึงใบเฮ้ย ก็ต้นไม้มันสร้างทำให้ตัวเองมันแก่ ขบวนการมันสั่งให้แก่ทั้งระบบมันดึงไม่ขึ้นหรอก นะฮะเออ นั่นแหละคือปัญหาครับ นั่นแหละคือปัญหามันไม่น่าจะแตกใช่ แล้วปีนี้ถ้าใครคือจริงๆตอนนี้มันแตกเท่ากับเราได้ใบแต่ทีนี้ว่าใบเก่าเก่าของเราอ่ะมันไถเยอะไหมถ้ามันไถ ถ้าใบเก่าเก่าเราใบทุเรียนมีอายุอยู่ได้สิบสองเดือน เต็มที่แล้วมันต้องไถใบทีนี้ตอนนี้เราเท่าว่าเราโกงก่อนอายุอ่ะเออพวกนี้จริงๆเราต้องไปโกงที่เจ็ดสิบกว่าวันแต่นี่มันนำไปโกงไข่ห่านไข่ห่านแล้วก็ป๋องนมอ่ะขวดโค้กนิดมันก็ได้ไปแล้วก็ถือว่าใบก่อนอายุแต่ใบอ่ะมันก็ยังอยู่ถึงก็โอเค นะก็โอเคเพราะฤดูกาลที่จะถึงนี้เดือนกรกฎาคมฝนทิ้งช่วงผมฟันธงเลยคนจะทำสารเยอะมาก เพราะเหมาะพอดี timing มันพอดีเลยทำปลายกรกฎาสิงหากันยาต้นตุลาทุเรียนออกดอกยังไงราคา มาแรงแน่ แต่ประทานโทษ ฝนดันมาแรงเดือนกรกฎาเพราะนั้น สิงหากันยาตุลา ฝนน่าจะเยอะ ทุกคนน่าจะเฟลเพราะนั้นถ้าใครเครียดทำสารต้องตีหัวหนักเลย แต่ก็ต้องดูดูดูฝนตรงนั้นอีกทีนะตีหนักเกิดฝนแรงซวยเลยต้นเราลงแคนจะตีเขาโดนเขาตีกลับนะปีนี้คนจะทำสารเยอะหมดฤดูกาลนี้เพราะว่าตอนนี้ได้ใบกันสุขสนานเลย นะฮะ อันนั้นคือการประเมิน โอเคใช่
ครับจะสอบถามเอ่อเกี่ยวกับใส่ปุ๋ยครับสมมติว่าระยะลูกเก้าสิบวันแล้วครับ เราจะใส่จนถึงอายุ อ่า
เก้าสิบวันต้องหยุดหมดแล้วนะ
ต้องหยุดเหรอฮะ
ต้องหยุดหมดแล้ว ปุ๋ยครั้งสุดท้ายก็คือใส่ประมาณ แปดสิบ แปดสิบห้า วัน ประมาณนี้คือจริงๆปีนี้มันเลทปีนี้เก้าสิบจริงปีนี้ทุเรียนใครตัดนะเลทเลทอาทิตย์หมดเลยเลทห้าวันเชื่อผม
อืม
ตัดร้อยยี่สิบต้องไปร้อยยี่สิบห้า
แล้วทางปุ๋ยปุ๋ยที่พ่นลูกอะฮะต้องต้องใส่
หยุดหมดทุกอย่างกระบวนการหยุดต้นไม้สร้างเอทิลีนแล้วเราเรายืดฉีดต่อไปมันไม่เกิดมันจะตายมันทำตัวเองแก่แล้วจะฉีดไปเพื่ออะไร
คือไม่ไม่
ก็คือป้องกันหนอนอย่างเดียว
เลี่ยงหมดเลย อืมป้องกันยาแมลง
อ่าทีนี้หนอนเมื่อกี้ผมบอกละเก้าสิบวันปึ๊บใช่ไหม
ครับ
อีมาแมกตินเบนโซเอตจบข่าว เบ็ดเสร็จแล้วแล้วไม่ต้องไปฉีดละ นะรอเก็บตังค์อย่างเดียว คือคือจริงๆต้อง ก่อนก่อนเก้าสิบวัน ใครอยากโยกผมให้โยกปุ๋ยได้เลยคือประมาณเจ็ดสิบห้าก็โยกได้แล้วพอภูมันเต็มคุณโยกเลยโยกเพื่อโยกตัวท้ายคือตัวเคเพื่อมาสร้างแป้งน้ำตาลไงเมื่อมันมีเนื้อแล้วอะคุณโยกสร้าง แต่ยังไม่มีเนื้อคุณจะย้ายแป้งน้ำตาลเอาไปไว้ตรงไหนอะฮะ
ครับ
นี่คือสิ่งที่
คือ
เอ็น พี เค ไปดอกผลมันมันมันย้อนแย้ง
แล้ว ยังตอนที่มันเป็นใบอ่อนอาจารย์มันจะช้าไปป่ะครับ
ช้าช้ากระบวนการช้าคือ
แล้วมันจะแก่ช้าด้วยป่ะฮะ
แก่ครับเพราะมันหยุดมันชะงัก ยังไงปีนี้เราตัดเลทแน่นอน นะตัดเลทแน่นอนทุกสายพันธุ์ครับ
แสดงว่าถ้าเกิดร้อยที่เขาตัดประมาณร้อยสิบนี่คือต้องเลื่อนไป ร้อยสิบห้าอย่างนี้นะฮะ
อ่ะใช่ใช่ใช่ประมาณห้าถึงเจ็ดวันอ่ะต้องเลื่อนหมดเลยก็ทุกวันนี้เนี่ยกระดุมกระดุมตอนเนี้ยรุ่นแรกที่ขุงตอนเนี้ยไม่มีใครตัดได้เลย เลทหมดเลยนะฮะทางเอาช่อก็เลทเลทตามกันหมดเลยเพราะแตกใบอ่อนกันมากอ่ากันส่วนใหญ่เลยแต่มากน้อยเท่านั้นเอง นะตอนนี้ ราคาถึงได้มาบิวบิวบิวอ่ะ มันไม่มีของมันก็ซื้อได้เหมือนมังคุดนะฮะสุกลูกหนึ่งสามลูกแม่งซื้อสองร้อยพอกูเก็บไปสักถุงหูหิ้วเหลือร้อยกว่าเก็บเป็นตะกร้าเหลือสองตัว เออใครก็ตั้งได้ราคาแบบเนี้ยนะฮะ ครับเชิญข้างหลัง
ทุเรียนที่มันใบอ่อนมันออกมาช่วงลูกระยะกระป๋องนมอะครับพอใบอ่อนมันออกลูกมันชะงักใช่ไหมครับอาจารย์ทีนี้พอใบมันแก่ลูกมันจะโตต่อหรือว่าอายุลูกมันแก่ไปด้วยแล้วมันจะหยุดโตไปเลยครับ
ง่ายนิดเดียวกลับไปมองหนาม หนามจะเป็นตัวบ่งบอก ถ้าหยุดนานก็คือแกนเลย ลองกระตุ้นน้ำตาลดูสองรอบถ้าไม่ใช่ก็คือลูกไหนไปมันไปเลยลูกไหนไม่ไปสอยทิ้งได้เลย คืออายุมันเกิน คือแกนแล้วอะเด็กคนนี้แกนแน่นอนให้มันกินอะไรมันก็ไม่โตอะมันเกินอายุไปแล้วอะแก่แดดอะเออประมาณนั้นนะฮะให้กระตุ้นน้ำตาลสองรอบขาดละรู้เลย จำนวนรถ เอ๊ะผมไม่ยินเลยถามว่าไงนะถามว่าไงไม่ได้ยินเลย
อัตราใช้เท่าไหร่ครับ
คุณได้ยินเลยเหรอ
ผมได้ยิน
โอ้เจเลย
ห่างกันกี่วันด้วยนะครับห่างกันกี่วันด้วย
น้ำตาลทุกตัวแนะนำที่สามร้อยต่อน้ำสองร้อยห้ามเกินห้ามขาด อย่าเกินนะฮะเกินผมว่าผมให้เต็ม limit เต็ม speed แล้วเกินไปปุ๊บสิ่งที่คุณได้คือหนามคุณจะยาวใหญ่ หนามคุณจะโตแบบทุเรศเลยนะห้ามเกินนะฮะ ผมลองมาหมดแล้วนะน้ำตาลในท้องตลาดทุกตัว ไอไอแกลลอนแดงก็ห้ามเกินแกลลอนอื่นก็ห้าม นะยกเว้นช่วงลูกช่วงลูกแกลลอนแดงถ้าเป็น หมอนทองได้แค่นั้นถ้าเป็นกระดุมต้องห้าครึ่งลิตรถึงหกร้อยซีซี ถ้าเป็นพวงมณีต้องครึ่งลิตรตลอด เห็นไหมฮะมันมีเลยมันต้องขึ้นโดสอย่างนี้เลยต่อน้ำสองร้อย ไม่งั้นคุณฉีดเหมือนฉีดน้ำเปล่าอ่ะ
รอบเท่าไหร่ครับกี่วันพ่นทีครับ
อ่า บอกแล้วพวกฮอร์โมนพวกน้ำตาลเจ็ดวันจบเพราะนั้นคุณจะพ่นวันที่แปดได้พ่นแต่เซลล์มันหยุดแล้ว อ่า มันต่ออีกทีแล้วถ้าเราจะกระตุ้นต้องให้มันหยุดก่อนแล้วค่อยคือขับรถไปคุณจะเบรกแล้วออกเกียร์หนึ่งใหม่ละ อ่าถ้าไม่ออกเกียร์หนึ่งงั้นคุณต้อง change เกียร์ก่อนก็คือ มันอยู่ได้แค่เจ็ดคุณ change เกียร์ก่อนเลยถ้าคุณไปรอเจ็ดวันคุณเบรกกึกคุณต้องออกเกียร์หนึ่ง ไม่ต่อเนื่องนะเพราะนั้นแนะนำดีสุดคือห้าวันหกวันลุยต่อ change เกียร์
ต้อง
change เกียร์
ต้องขึ้นกับยูเรียไหมครับ
ถามเยอะจริงๆลืมไปว่าเกียร์ออโต้แล้วเหียจะ change ทำไมวะเนี่ย โอ้
ถามเผื่อให้ครับ
โอเค อ่าเป็นการเปิดปากเปิดจมูกดีที่สุดแล้วพาทุกตัวเข้าดีที่สุดครับยูเรีย นะฮะครับผมถ้าหน้าฝนไม่จำเป็นถ้าหน้าแล้งความชื้นมันต่ำนะเติมมาด้วยไม่เสียหายก็สอบหนึ่งแค่ห้าหกร้อยบาทตั้งห้าสิบกิโล ฉีดสามปีก็ไม่หมดอ่ะ เอออย่าคิดเยอะครับ
เอ้พวง
พี่แม็กครับพี่แม็กคนข้างหน้าถามผมไม่ได้ยินครับ
อย่างอย่างพวงมณีที่อาจารย์บอกว่าห้าร้อยซีซีอะฮะตอนนั้นสองร้อยถ้าเกิดเกินเป็นไงไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ เกินเป็นไงมันก็คือหนามจะแตกแล้ว ร่องจะเป็นกระดังงา
แต่งงาน
แตกลายงาจ้ะ
แก่เร็ว
ก็โอเค ครับเราเรามองแล้วแต่แล้วแต่กระดุมนี่กระดุมนี่เอ่อถ้าฉีดห้าร้อยสองครั้ง รอแร่แล้วนะกระดังลายกระดังงาเริ่มมาเลยถ้าสามครั้งนี้ไม่ได้ขายเลยนะ หมอนทองใครฉีดห้าร้อยฉีดได้เลยนะ ฉีดเพื่อดูได้เลยว่าสีข้างในเป็นสีอะไรมันจะแตกตรงร่องภูให้เห็นเลย แล้ว <laughs> จากหมอนทองมันจะเป็นฟักทอง มันจะป่องกลางแบบอึ่งอ่างแล้วภูแตกหมดเลยผมฉีดมาหมดแล้ว คือคือปีนั้นพ่อค้าก็สั่งเดี๋ยวหมาอยากได้เนื้อเยอะจัดไปโถ หาที่ขายจะเกือบตาย
ได้เนื้อไม่ได้เปลือก
เฮ้ยมันได้เนื้อเนื้อด้วยเปลือกด้วยแล้วเปลือกอีตรงรอยรอยที่เราเราผ่าฮะมันแตก เห็นเลย โอ้ยทำทุเรียนเป็นฟักทองได้ปลื้มใจมากเลยผม วันละเจ้าวันละเจ้าพยายามหาคนมาซื้อกว่าจะหมดปีนั้น
อัตราใช้นะครับก็ถ้าเป็นพันธุ์พวงมณีกระดุม ห้าร้อยได้
ห้าร้อยหกร้อยได้ใช่
แต่หมอนทองจำกัดไม่เกินสามร้อย
สามร้อยเต็มที่เต็ม
นะครับ
limit แล้วอย่าไม่ผมลองมาให้หมดแล้วไม่ต้องลองแล้วนะนะหรือใครอยากลองก็ได้ไม่เป็นไรแต่ขอให้สัก ไม่ต้องทั้งต้นเนาะฉีดเป็นลูกอะ
ครับผมว่าจะใช้
มันเสียหายได้ครับมันได้ได้ฮะได้
มีเป็นบางต้นนะครับ
อ่าแล้วแต่สะดวกเลยครับ
ประเด็นคำถามครับมีเพิ่มเติมไหมครับ มี มีมี หน้าม้าหน้าม้า <laughs> กลัวอาจารย์กลับ เดี๋ยว
อาจารย์ครับเอ่อทุเรียนมันมีสองรุ่นนะครับ รุ่นหนึ่งมันกำลังอ่าปั้นทรงกับอีกอันหนึ่งมันสร้างเนื้อครับ เราใส่ปุ๋ยยังไงดีครับ ต้นหนึ่งมันมีสองรุ่นเนี่ยฮะ
พี่แม็กวิธีการที่จะเอาทั้งพี่ทั้งน้องเป็นเมียทำไงดี
เดินไปสายกลางครับ
อ่ะเดินไปใส่กันประมวลรุ่นไหนคือจริงๆรุ่นพี่อย่าไปให้ค่าหรือต้องประมวลว่ารุ่นไหนเยอะ เออแต่ถ้าจริงๆรุ่นพี่ยังไงมันก็รอดนะ คอยช่วยน้องไว้นึกภาพออกไหมฮะอ่าประมาณนั้นมากกว่าแล้วก็ต้องประเมินตรงนี้พูดยากแล้วปีนี้ไม่มีใครทำได้รุ่นเดียวหรอก เออยอมรับ ผมเองยังสองรุ่นเลยสามมีรุ่นหัวกระเด็นได้รุ่นเต็มร่างแล้วดูสิมันยังไม่ได้เลยมันยากเพราะฉะนั้นเอารุ่นที่คิดว่าประเมินรุ่นไหนเยอะอ่ะ แต่ถ้ารุ่นเยอะมันเป็นรุ่นพี่ก็ควรประเมินรุ่นเยอะเพราะว่าไซส์ มันมันมันยิ่งยากอยู่ตรงนี้ฮะไอ้ตอนที่น้องกำลังเบ่ง ภูมันดันบิด เราก็บางทีต้องถอยไอ้รุ่นพี่ถอยไอ้รุ่นพี่กำลังต้องการน้ำเครียดเลยทีเนี้ย ถูกไหมฮะนี่คือปัญหา แต่มันปีนี้เป็นกันหมดทุกสวนนะไม่ต้องกลัวนะไอ้รุ่นแรกๆใครมีรุ่นแรกๆไอ้ที่จะเต็มร่างแล้วเนี่ยเห็นไหมมีแต่ทุเรศเลยไม่มีสวยเลย เพราะเราไปมองไอ้รุ่นรุ่นขวดโค้กอะตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นรุ่นขวดโค้กมันหางแย้มจะติดไม่ติดไอพีต่อการแล้วอะขึ้นไม่ขึ้นน้ำไม่ได้ ขึ้นน้ำหางแย้ก็หลุดกลายเป็นว่าไอ้รุ่นไอ้รุ่นเต็มร่างแล้วทุเรศหมดเลยผมก็ทุเรศ ดูรู้เลยไปมองอะเออก็ต้องเลือกเอาเนาะ
ครับโบรอนฉีดผล น่าจะเป็นเมื่อกี้นะครับทำทรงผลนะครับ โบรอนฉีดผลใช้อัตราเท่าไหร่นะครับกี่วันฉีด
แนะนำอย่างนี้ถ้าจะให้ผลดีๆเพียวๆเลย คุณจะเห็นเนื้อนมไข่เลย นึกภาพเนื้อนมไข่ฮะหมวยอึ๋มอ่ะเอออันนี้เรื่องจริงมันจะเป็นภาพนูนออกมาเลย มันจะไม่มีร่องพูเลยครับคือคือพูเนื้อมันจะเบ่งเบ่งมาแล้วมันก็ยุบร่องพูใช่ไหมฮะแต่ละพูตรงเนี้ยมันจะไม่ยุบเลยมันมันจะยุบไปนิดเดียวแล้วมันก็ขึ้นใหม่เลยมันจะเป็นอย่างนี้เลยมันจะเป็นภาพนูนออกมาเลย ทีนี้การสปาการโรยการโรยก็คือการสเปรย์คำว่าโรยก็คือ อัตราต่ำๆอ่ะ ไม่เรียกโรยดีว่าโรยทางดิน ใช่ป่ะเขียชอบติดโรยแล้วเขาเรียกอะไร ชโลม
สเปรย์ ขึ้นลูก
โชยเออโชยโชยโชย โชยโชยภาษาชาวบ้านเออโชย โชยการโชยก็คือ หลังเจ็ดสิบวันไปเจ็ดสิบวันไปแล้วภูมันเริ่มแล้ว นั่นแหละคุณโชยไปเลยฮะในอัตราที่แนะนำให้เริ่มต้นที่หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบร้อยถ้าคุณฉีดได้อย่างนี้ คุณจะตกปัจจัยกับ มหัศจรรย์กับลูกทุเรียนของคุณ มันเป็นภาพนูนออกมาเลยนะ
แสแสดงว่าฉีดฉีดทุกวันหลังจากเจ็ดสิบวันไปถึงเก้าสิบวันนะฮะ ทุกรอบยา
ถูก ถูก ลองดูฮะ อย่างน้อยๆต้องสี่ครั้งอะ ลดเต็มที่อะให้สองร้อยต่อน้ำสองร้อยแล้วคุณห้ามเกิน limit นั้น ห้ามเกิน limit นั้น นะฮะไล่ไปเลย หกสิบแปดสิบร้อย ร้อยยี่ก็ได้ เอางี้ก็ได้ ห้าม limit ห้ามเกินสองร้อยต่อน้ำสองร้อย แต่ผมว่าเอาแค่ร้อยต่อน้ำสองร้อยนี่ก็ เนื้อนมไข่ทะลัก นะระวังเกินไซส์นะน้ำหนักมันจะมาแบบดึงเลยนะ
ถ้าถ้าเราไม่ไล่อัตราล่ะครับยืนที่ร้อยตลอดได้ไหม
เออคืออันนั้นเขาไม่เขาไม่เรียกว่าโชยแล้วว่ะ เออว่าทุบ
ครับ มีตังค์
อ่ะก็คือคือถ้านั้นก็สามครั้งร้อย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 อย่างเงี้ย อ่ะสำหรับบางส่วนที่ที่ไม่มีคอร์สในการฉีดนะฮะ ไม่รู้คุณฉีดอะไรคุณใส่โบลอนเดี่ยวไปด้วยโบลอนเดี่ยวที่ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะหาซื้อง่ายมากเลยร้านนี้มีขายไหม เพราะว่าถ้า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รู้สึกมันที่ที่นี่ไม่น่าจะมีของอีกบริษัทหนึ่งของนอก นะน้ำสีฟ้ามีป่ะ อ่ะที่นี่มีแต่น้ำสีสีเหยโอเคมาลุกอ่ะเฮ้ยมีจริงเหรอเฮ้ยทำไมรับมุกแบบไม่ไม่ไม่ฟัง
อัตรานี้ก็คือ ความเข้มข้นอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ โบรอนนะครับ
อ่ะใช่ใช่
สิบเปอร์เซ็นต์
มีขายทั่วไปครับ
ครับก็
ร้านนี้ก็มีมีมี
ก็อัตราต่ำกว่านี้ก็ไปทดโดสเพิ่มเอาก็ได้
อ่ะ
อย่างเช่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มไป จากร้อยก็เป็นสองร้อยอย่างนี้นะฮะ
คือไม่อาจากจากไม่ไม่โบรอนที่เราใช้เนี่ยแนะนำให้ใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยใช้ตามนี้แหละฮะไปที่เริ่มต้นที่หกสิบครั้งแรกหกสิบครั้งที่สอง เจ็ดสิบ แปดสิบเข้าแล้วแต่เรา limit ต้องไม่เกินสองร้อยต่อน้ำสองร้อยนั้นนะคือโบรอนเนี่ยจริงๆแล้วถ้าฉีดเยอะพอฉีดเยอะการอาการขาดธาตุหรือการเกินของโบรอนสีของผิวจะออกเหลืองหมดขาดก็เหลืองดอกเหลืองก็ขาดโบรอน โบรอนเกินดอกก็เหลือง ท้ายสุดก็ไม่รู้มันขาดหรือมันเกิน นะฮะไอ้ดอกเหลืองๆนั่นคืออาการขาดโบรอนนะฮะ ทั้งหมดเลย หรือโบรอนเกินผมก็ไม่รู้ก็ต้องถามเจ้าของมันดูไม่ออกฮะโบรอนขาดหรือเกินนะ ฉีดอะไรไปตรงนั้นมันเหลืองไปหมดอ่ะใครชอบสีเหลืองก็ฉีดไปละไม่เป็นไรนะ
ก็ใช้ได้กับทุกพันธุ์นะครับทุกทุกพันธุ์ทุเรียน
ยกเว้นคนห้ามทานนะ
<laughs> อัตราเดียวกันนะครับทุกพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นกระดุมพวงมณีหมอนนะครับ
ได้หมดได้หมด
ก็เจ็ดสิบวันเหมือนกัน อายุอายุเจ็ดสิบวันเหมือนกันไหมฮะ
มันจะเหมือนได้ยังไงอะหมอนทองที่ ร้อยยี่สิบ
อ่ะครับ
พวงมณีร้อยวันกระดุมเก้าสิบวัน
ครับ หมอนทองนะครับหลังเจ็ดสิบวันค่อยขึ้นโบลอนเพิ่ม ในส่วนของกระดุมกี่วันฮะ ที่เราเริ่มขึ้น
นั่นดิ นั่นนี่คุณแม่ขึ้นกี่วัน
ผมรู้ผมไม่ถามฮะ
เออเยอะ กระดุมอยู่โตกี่วัน
กระดุม
เก้าสิบวันกระดุมเก้าสิบวันร้อยวัน มันหยุดแล้วหยุดแล้วคุณขึ้นไป มันย้อนแย้งป่ะ มันย้อนแย้งอย่างที่คุยกันคุณต้องขึ้นก่อนไงกระดุมอ่ะกระดุมพืชอายุมันสั้นต้องโรยให้เร็วเลย ลูกพอเท่านี้คุณก็ต้องโรยแล้วให้ภูมันเบ่งๆอ่ะถ้าไม่โรยโบรอนนี่ภูมันจะเป็นวับเว้าเข้าไปเป็นภูใครภูมันเลย ลองดูฮะโบรอนนี่อึ๋มมันเลยนะ ปะหน้าเลยต้องคอยหลบดีๆนะเกินไซส์เลยแหละ มันเคลื่อนย้ายอลังการงานสร้างเลย
แสดง แสดงว่าเริ่มเริ่มเห็นเม็ดเริ่มเห็นภู
ไม่ใช่เริ่มเห็นเม็ดเริ่มสร้างเนื้อแล้วพี่แม็ก
เริ่มสร้างเนื้อนะครับ
เออ พี่พี่แม็กจะเอาเม็ดโผล่เนื้อโผล่ภูอ่ะ เออจะไปสร้างมันทำไมคือให้มันสร้างเนื้อก่อนนะแล้ว
ครับ
ฉีดเลยนะ ก่อนหยุดโตทุกครั้งต้องก่อนหยุดโตคือโรยไปได้เลยฮะพอลูกเท่า เริ่มเริ่มมีทรงอ่ะเริ่มมีภูมีทรงก็โรยไปทุกสายพันธุ์จำไว้แค่นี้พันธุ์ไหนกูมันมีภูมีแล้วโรยเลยไป โรยเล็กไปก็ไม่มีผลเสีย เปลืองเท่านั้นเองนะแต่ก็ก็ไม่แพงอ่ะโบรอนเดี่ยวไม่แพง นะสิบเปอร์เซ็นต์มีขายทั่วไปโรยได้เลยลองเปรียบเทียบดูครับ
ก็ถ้า
จริงๆนะอันเนี้ย
ถ้าเราไม่
อันเนี้ยเพิ่งพูดปีนี้นะแล้วผมยังว่าเลยผมพูดเริ่มพูดแล้วมันจะหมดไปเรื่อยๆแล้วอีกหน่อยมีคนถามผมละ อันเนี้ยผมห่วงมากเลย ห่วงมากเลย
มา
ลองดูนะอย่างน้อยๆคุณต้องฉีดสี่ครั้งแล้วคุณจะเห็นข้อแตกต่างอย่าเชื่อเยอะแต่บอกแล้วให้ลองนะฮะ โอเค
ถ้าสรุปแล้วเรานึกวันไม่ออกนะครับก็เห็นตั้งภู ตั้งภูก็
ภูภู ภูขึ้นมาครบหมดแล้วลุยเลย
อ่ะ ทีนี้ก็เดินโบลอนเพิ่มได้เลยนะครับ เคลียร์ไหมครับในส่วนของโบลอนที่ใช้พ่น นะครับ อีกคำถามหนึ่งพวงมณีการใส่ปุ๋ยแบบหมอน ไหมครับ ทีละน้อย กรณีใบอ่อนผลเท่ากำปั้น ผมพูดตามที่เขียนมา
แปลไทยเป็นไทยทิ้งได้ปะ
ผมงงที่พูดเองถามไม่งงเองเอา
คือเหมือนกันเหมือนกันไม่เป็นไรเหมือนกันเหมือนกันฮะกระดุมหมอนพวงมณีก้านยาวใส่เหมือนกันแต่กฎกติกาของกระดุม กับพวงมณี เคล็ดลับเลยนะฮะ ท่านจะทำลูกกี่โลก็ได้พวงมณีกี่โลก็ได้กระดุมกี่โลก็ได้แต่กระดุมเกินหกโลตกไซส์ นะฮะกระดุมเกินหกโลตกไซส์นะฮะเพราะฉะนั้นอย่าไปดันให้มันใหญ่นะ ไม้ตายสุดท้าย ไม้ตายสุดท้ายของกระดุมกับพวง ก่อนที่จะหยุดโตเรามองแล้วว่าเฮ้ยมันแรงไม่ไปแล้วมันเริ่มออกลายคือเริ่มออกเส้นที่ ออกร่องอ่ะออกร่องอ่ะเรารู้เลยมึงหยุดโตแล้วมึงเริ่มขึ้นร่องขึ้นร่องก็คือแสดงว่า เดี๋ยวอีกพักอ่ะสีเริ่มเปลี่ยนแล้วใช่ไหมไม้ตายสุดท้ายเลย กระดุม กระดุมตอนนี้น่าจะไม่มีใครมีกระดุมสาวมั้งเนาะมีไหม กี่ปีอะหนู เฮ้ยมึงคิดได้ไงวะรวยรวยอย่างเดียวเลย รวยอย่างเดียวเลยนะ กระดุมกระดุมกระดุมห้าปีห้าปีหนูสาดแค่เจ็ดขีดก็เหลือเฟือแล้วยูเรียไม้ตายสุดท้ายพอจะรู้ว่าไม้ตายปุ๊บหนูสาดยูเรียลงเลย มันไปเจ็ดขีดเหลือเฟือแล้วห้าปีของหนูแต่ต้นทั่วไปก็ยี่สิบสามปีให้ใส่ได้ถึงสองกิโล สี่สิบหกศูนย์ศูนย์เนี่ยตัวขาวๆนั่นแหละไม่ต้องเลือกบริษัทหรอก สาดเลย เช่นเดียวกันนะพวงมณีก็ไม้ตายอยู่ตรงนี้เอง พอจะหยุดคุณสาดเลย หนูใส่ได้ตามที่หนูคิดว่าอยากใส่ เพราะหนูกำลังทำให้มันเป็นต้นกล้วยน้ำว้า ถ้าหนูยิ่งใส่เยอะกิ่งหนูก็กรอบเปราะ ในขณะเดียวกันเนื้อหนูกัดเนื้อของกระดุมกับพวงมณีหนูก็นึกถึงหนูไปกัดกล้วยน้ำว้าต้นกล้วยอ่ะจะได้รสชาติแบบนั้นเลยสวบสวบนะฮะ จริงๆไม่อยากบอกเพราะว่าอันนี้มัน อ่าเรื่องเรื่องคุณภาพมันใช้ไม่ได้แต่เผอิญเขากำหนดนะอย่างพวกนี้ทำมา หนึ่งจุดห้า โอ้โหราคามันผิดกัน
แต่แล้วสีสีมันจะได้
เรา สิตัดตามอายุได้หมดครับไม่ซีเรียสเลยครับ พวกนี้เราไม่มีสิทธิ์โกงเนื้อสองอยู่แล้วเนื้อสองมันทานไม่อร่อย นะส่วนกระดุมนี่ความมันไม่มีอยู่แล้วใส่ได้เลย เนื้อยังไงก็เหลือง นะถ้าเป็นหมอนจบเลย หมอนใส่ไม่ได้ไม่แนะนำหมอนจะแนะนำใส่ยูเรียก็ต่อเมื่อเกิดการแตกใบอ่อนแตกใบอ่อนโดยที่ลูกเท่าประมาณโคกลิตรเนี่ย มีการแตกใบอ่อนแล้วทิ้งใบเก่าเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้น คุณสามารถสาดยูเรียเช่นต้นสิบปีเนี่ย แนะนำเลยเอายูเรียไปสาดหนึ่ง หนึ่งกิโลเลย ลูกคุณจะเสียหายแค่ลูกสองลูกที่เหลือติดหมดไม่ร่วง ถ้าพูดตอนนี้คงสายไป หมดแล้วผมร่วงหมดแล้วนะฮะ นะฮะจำไว้นะจำไว้ให้ดีนะ ชะนีน้องชายผมเนี่ยน้องชายผมชะนีอยู่ลูกไซส์เนี้ยไข่ห่าง แตกหลังคาโบสถ์เลย แจ้งน้อง ไหนๆมันก็เจ๊งแล้ว มึงชะนีของอ่าไอ้สงกรานต์น่าจะน่าจะโอ้โหรุ่นพ่อเขาปลูกอ่ะ ก็น่าจะยี่สามสิบปีอัพอ่ะมึงเอายูเรียภาษาที่กูสองกิโลไหนๆมันก็เจ๊งแล้วตกแม่งใบไปเลย ชะนีไม่มีร่วงแม้แต่ลูกเดียวผมกล้าพูดเลยใส่แค่นี้แตกหลังคาโบสถ์นี่คือหนามยอกเอาหนามบ่งแต่ขอเป็นวิธีเลือกสุดท้ายนะ แก้ได้แก้นะแก้ไม่ได้ส่งเลย เช่นหมอนเนี่ยแตกใบอ่อนมาแล้วทิ้งใบเก่าแปดสิบหรือเก้าสิบหรือร้อยเนี่ยคุณสาดยูเรียให้เร็วเลยครับ ประเมินมันไม่เหลือใบเก่าคุณสาดเลยลดน้ำ สาดสาดไปเสร็จลดน้ำสักสิบนาทีโอเคปกติแล้วผมกล้าเดิมพันว่าคุณได้เก็บลูกและโตปกติด้วย พูดช้าไปนิดนึงต้องโทษน้องฝนนะ นะต้องต้องเร็วกว่านี้ นี่คือหนามหนามยอกเอาหนามบ่ง แก้ได้ แก้ได้ทุกอย่าง นะอันนี้ถ้าพูดตรงนี้ถ้าใครติดตามผลงานของเทวัฒนา บริษัทปุยาเห็นไหมอาจารย์เรื่องศักดิ์ แกใช้ระบบเทคนิคเนี่ย ถ้าใครใช้ใช้ เคมีของเขาอยู่จะรู้เลยนะ แกเก่งท่ารองคนนี้ โอเคพี่แม็กครับถ้ามา